Rejuran ทำไมถึงดัง มันดียังไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับ หมอเบสนะครับ นายแพทย์พีรวิทย์ ชื่นวจีธรรม วันนี้เราอยู่ใน channel Dr. Best Channel นะครับ วันนี้หมอจะมาอธิบายเกี่ยวกับยาตัวนี้ครับ ยา Rejuran ปกติต้องบอกก่อนว่าตอนนี้กำลังดังกำลังฮิตมากเลยครับ ที่มันดังเนี่ยเพราะว่าถ้าใครอยากจะฉีดยา Rejuran เนี่ยจะต้องนั่งเครื่องบินบินที่ฉีดที่ประเทศเกาหลีเลย ซึ่งมันค่อนข้างลำบาก แต่ก็มีคนไปฉีดนะ ค่าตั๋วเครื่องบินรวมถึงค่ายาด้วยครับ ตัวยาของมันเองเนี่ยค่อนข้างแพง แต่มันให้ผลลัพธ์ที่ดี ปัจจุบันเนี่ยยาตัวนี้มีแพร่หลายในประเทศไทย หลายๆคนอาจจะรู้จักแล้ว หรือบางคนยังไม่รู้จักหมอจะเอาข้อมูลตรงนี้มาบอกพวกเราว่ายามันคืออะไร แล้วเวลาเอามาใช้เนี่ยเวลาฉีดเข้าไปเนี่ยส่งผลยังไงกับร่างกายเรานะครับ ต้องบอกก่อนว่า Rejuran เนี่ยมันคือชื่อยี่ห้อนะครับ อันนี้หมอไม่ได้โฆษณาแต่อย่างใดนะ ยาเนี่ยยี่ห้อว่า Rejuran แต่ตัวยาจริงๆแล้วเนี่ยตัวยาจริงๆแล้วมันคือโซเดียมโพลีนิวคลีโอไทด์หรือว่าภาษาหมอเนี่ยเรียกว่า PN ไอตัวโพลีนิวคลีโอไทด์เนี่ยมันก็คือ DNA กับ RNA ของเรานั่นเองหลายๆคนน่าจะคุ้นชินกับคำว่า DNA กับ RNA อยู่แล้ว ปกติไอตัว DNA กับ RNA เนี่ยนะครับ มันเป็นส่วนประกอบในเซลล์ มันเป็นตัวที่ช่วยในกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนในระดับเซลล์ DNA กับ RNA ที่มันอยู่ในยา Rejuran เนี่ยมันถูกสังเคราะห์มาจากอสุจิปลาแซลมอน นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาค้นพบว่า DNA ของปลาแซลมอนเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับของมนุษย์มากที่สุด ก็เลยไปสกัดมาจากปลาแซลมอน แล้วก็มาทำเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์หรือว่าชื่อยา Rejuran ตัวนี้นั่นเองนะครับ ส่วนที่เขามาใช้ในการแพทย์เนี่ยจริงๆ นอกจากฉีดบริเวณผิวหนังเนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยที่เกี่ยวกับการสังเคราะห์โปรตีนอย่างเช่น ที่มีนิยมแพร่หลายบ่อยๆ ก็คือการรักษาแผล แผลไม่ติดแผลมีปัญหาหรือว่ารอยแผลเป็นต่างๆนะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดการเสื่อมสภาพตามอายุแล้วเราต้องการไปฟื้นฟูอย่างเช่นโรคข้อเข่าเสื่อมก็มีการฉีดตัวโพลีนิวคลีโอไทด์เหมือนกัน ถ้าเราเอามาฉีดผิวโดยเฉพาะเรามาฉีดบริเวณใบหน้าเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลยที่เห็นผลชัดๆเลยนะครับพวกหลุมสิวนะครับหลุมสิวสิวอักเสบหลังจากมีการอักเสบของสิวเนี่ยบางคนก็จะเกิดหลุมสิวหรือว่าเกิดรูขุมขนหรือว่าเกิดเป็นริ้วรอยด่างดำเนี่ยนะครับยาตัวนี้ก็จะช่วยฟื้นฟูสภาพผิวให้กลับมาเนียนแล้วก็อิ่มฟูเหมือนเดิมนะครับ อันที่2เนี่ยช่วยในกระบวนการสังเคราะห์พวกคอลลาเจน อย่างที่เราทราบวันนี้ว่าผิวเราเนี่ยถ้าคนที่ผิวดีๆ ถ้ามีคอลลาเจนเนี่ยผิวก็จะมีความหนาตัวและมีความยืดหยุ่นที่ดี กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ยก็ทำให้คุณภาพผิวดีขึ้น ปกติแล้วร่างกายเราเนี่ยมันมีการเสื่อมสภาพอยู่ 2 แบบ 1 คือตามอายุ 2 คือจากสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นมลภาวะต่างๆ หรือว่าแสง UV นะครับไอ้ยาตัวนี้ก็เป็นการกระตุ้นในการฟื้นฟูสภาพผิวที่มันได้รับความเสียหายนะ ส่วนใหญ่แล้วการฉีด Rejuran เนี่ยหมอจะแนะนำว่าการฉีดอย่างต่อเนื่องจะดีนะครับ ปกติที่เขาแนะนำกันก็คือฉีดเดือนละ1ครั้งนะครับติดต่อกันประมาณ 4-6 เดือน นะครับยามันก็จะเห็นผลแล้วก็จะอยู่ได้ยาวๆไปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากรักษาเรื่องหลุมสิวรูขุมขนทำให้ผิวกระจ่างใสดูดีมีคุณภาพเหมือนสาวเกาหลีแนะนำให้ไปฉีด Rejuran นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปความรู้เกี่ยวกับสุขภาพความสวยความงามนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ติดตามช่องของหมอเอาไว้นะครับไว้หมอมีคลิปมีสนใจจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับ